<laughs> ม.ปลายเขาบอกว่าเด็กที่นี่สอบโอเน็ตได้อันดับ top ห้าของประเทศไทยก็เด็กสมุทรสงครามนะ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของอาหารของทรัพยากรก็อยู่ที่นี่นะเพราะฉะนั้นคุณต้องการนายกอบจที่สามารถเค้นประสิทธิภาพงบประมาณสี่ปีพันล้านนี่ต้องเอาให้มันออกมาให้ขับศักยภาพออกมาให้มันเยอะที่สุดเหมือนอย่างที่วิศวกรทั่วไปต้องทำอ่ะพี่น้องประชาชนถามต่ออ่ะเข้าใจละ จะทำยังไงต่อผมก็บอกอย่างนี้เลยไอ้สอเสือที่อยู่ในสมุทรสงครามนั่นน่ะ สองสอเสือคือทันสมัยและมีเสน่ห์ ภาษาปากีสเขาเรียก high tech กับ high touch high tech กับ high touch ทั้งทันสมัยเอา tiger ด้วยใช่ไหมพี่เอาตามตามตามพี่เลยพี่ high tech high touch ทันสมัยและมีเสน่ห์หมายความว่ายังไงครับการศึกษาที่นี่ดีอยู่แล้วที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่ดีมีการท่องเที่ยวที่ดีผมอยากให้มันทันสมัยมากขึ้นอีกหน่อยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่อยากจะดูประสบการณ์อยากจะไปดูวัดเรามีอุทยานรอสองที่ดีอยากให้พี่เก่งไอพี่เก่งนันทิยาเนี่ยเอา augmented reality เอา virtual reality ที่เหมือนอยู่ในโบรชัวร์พี่น่ะเอามาแล้วเวลานักท่องเที่ยวเวลาใครมาดูที่นี่คือเมืองแห่งการท่องเที่ยวให้เห็นมันออกมาเลยว่าสมัยก่อนหน้าตามันเป็นยังไงได้ข่าวว่ากฎหมายอย่างสุราชุมชนผ่านแล้วเนี่ยลิ้นจี่ที่นี่เนี่ยมะพร้าวที่นี่ผมอยากทำให้กลายเป็นเหล้าชุมชนเพื่อที่จะเวลานักท่องเที่ยวของพี่พามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ใช้เงินเยอะๆเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรลิ้นจี่ที่นี่ดีมะพร้าวที่นี่ดีกลายเป็นเหล้าน้ำตาลโตนดกลายเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจทำให้คนมาเที่ยวปุ๊บอยากจะใช้เงินมากขึ้นนี่ฮะทั้งทันสมัยแล้วก็ทั้งมีเสน่ห์การศึกษาที่นี่ top ห้าอยู่แล้วอยากให้เขาเอา STEM education เอา เอ ไอ มาใส่เอา Machine Learning ใส่แล้วอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเลือกเขานี่ไม่ได้เด้งเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องได้สองเด้ง เพราะจะได้ผู้นำฝ่ายค้านที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคนที่เก่งเรื่องดิจิตอลมาช่วยเขาอีกเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องถ้าฟังแล้วบอกว่าโอเคพิธาคุณมาขอฉันเป็นครั้งที่สองครั้งแรกจัดให้ไปอย่างหนักๆแล้วครั้งที่สองขอจัดให้กับคุณเก่งนันทิยาอีกครั้งเพราะเขาคือธนาธรเวอร์ชันสองและเขาจะทำให้สมุทรสงครามทั้งทันสมัยแล้วก็มีเสน่ห์มีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็มีทั้งไอ้มีเสน่ห์ที่ดีที่จะเอามาใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ดีสาธารณสุขก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีเป็นวิศวกรหญิงที่จะมาขับประสิทธิภาพสมุทรสงครามให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไปไม่มีวันลืมครับขอบคุณทุกท่านครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่คุณพิธาได้บอกเล่านะครับ เขาบอกว่าไม่มีเวลาได้ถ่ายรูปคุณพิธาคุณพิธาต้องรีบไปสมุทรสาครต่อเอางี้ครับพี่น้องเลือกเก่งนันทิยาให้เป็นนายกอบจครับพิธามาแน่ๆครับนะถ้าเกิดคุณเก่งนันทิยาได้เป็นนายกคุณจะได้เจอทั้งพิธาคุณจะได้เจอทั้งธนาธรและก็ผู้เกี่ยวข้องครับ โอเคครับตอนนี้ครับเราจะส่งคุณพิธาและให้กำลังใจกับคุณเก่งนันทิยาครับใครมีโทรศัพท์มือถือครับขอแสงแฟลชหน่อยครับเป็นกำลังใจนะครับขอหน่อยครับอ่า ขยับมาใกล้ๆเลยนะครับเรามาสร้างพลังไปด้วยกันนะครับมาแสดงพลังไปด้วยกันนะครับขอเชิญนะครับเชิญเลยครับทุกคนครับ อ่าเรียนเชิญครับทุกคนครับ ขอบคุณมากเลยครับโบกสะบัดกันหน่อยแล้ว โบกสะบัดกันหน่อยแล้ว หนึ่งกุมภากาเบอร์ หนึ่งกุมภากาเบอร์ โอเคโอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปช็อตสุดท้ายครับมา ทีมทุกคนครับทีมทุกคนมาครับมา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 อ่ะทีมนั่งครับเร็ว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 ทุกคนครับขอแบบนี้หน่อยขอแบบนี้หน่อยนะครับมาเลยครับเปิดแฟลชเลยครับพร้อมนะครับ เปิดแฟลชด้วยครับเปิดแฟลชด้วยครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะครับขอชูสูงสูงครับ หนึ่งกุมภากาเบอร์ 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 โอเคขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ทีมพี่ทีม พี่ทีม
โอเคครับ ทีมสจครับอยู่บนเวทีก่อนครับเชิญครับทีมทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับบัตรสีวันที่หนึ่งกุมภาครับบัตรสีชมพูกาเบอร์
พี่ทีมจะต้องรีบ
สองครับและบัตรสีเขียวครับตามด้านบนนี้เลยนะครับใครอยู่เขตไหนนะครับเลือกแต่ถ้านึกไม่ออกครับไปหน้าหน่วย